ถ้าอยู่ดีๆคุณตื่นขึ้นมาแล้วเห็นยานแม่ลอยเหนือเมืองอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะนี่คือสิบวิธีเอาตัวรอดเมื่อเอเลี่ยนบุกโลก อย่างแรก ประเมินสถานการณ์เอเลี่ยนบุกเพราะอะไรไม่อย่างเป็นมิตรหรือศัตรูใช้อาวุธหรือแค่ส่งสัญญาณ สอง หยิบกระเป๋าฉุกเฉินของจำเป็นคือน้ำอาหารไฟฉายแบตสำรองวิทยุแบบหมุนและแผนที่กระดาษ สาม หลีกเลี่ยงเมืองใหญ่สนามบินห้างพวกมันมักจะเริ่มจากที่ที่มีคนเยอะ สี่ บางเอเลี่ยนสามารถสแกนหรือติดตามสัญญาณได้ปิดมือถืออย่าเปิด จี พี เอส เปิดเมื่อจำเป็นเท่านั้น ห้า สื่อสารแบบ low-tech เช่นใช้วิทยุคลื่นสั้น หก อย่าอยู่คนเดียวตั้งกลุ่มรอดชีวิตแบ่งเวรยามดูแลกัน เจ็ด หาจุดอ่อนลองสังเกตพวกมันกลัวอะไรเสียงแสงหรือน้ำ แปด อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นนักการทูตเจรจาผิดชีวิตเปลี่ยนให้ผู้เชี่ยวชาญจัดการ เก้า ถ้าบ้านเมืองล่มสลายคุณต้องเอาตัวรอดฝึกทักษะพื้นฐานไว้บ้างเช่นจุดไฟกรองน้ำปลูกพืช สิบ อย่าลืมความเป็นมนุษย์แม้โลกจะเปลี่ยนไปแต่อย่าทิ้งความหวังและ กันและกัน